สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นบ่กินข้าวพร้อมหมู่มื้อนี้ มื้อเช้าเพิ่นกินข้าวจี่ ตาตึง พ่อใหญ่ตึงเอาข้าวจี่มาให้กิน เพิ่นเลยกินข้าวจี่อิ่ม บัดทีนี้เพิ่นเลยมากิน
พี่ไรเดอร์ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไปรษณีย์
หนูให้พี่ส่งของไปรษณีย์อ่านนะ เพิ่นว่า อ่ะ มันคืออะไรเหรอคะ เพิ่นถามว่า น่าจะเป็นชุดแบบว่า เดี๋ยวพี่อ่านให้หนูดูหน่อย เพิ่นก็ว่า ชุดผ้าถังซัมจั๋งบนหัวแตกแตนอยู่
<laughs> ของพี่มังกร เตรียมงานน้องธิดาลาวค่ะ
พี่มังกรลงทุนขนาดนี้
พี่มังกรลงทุนงานวันเกิดน้องสาว เพิ่นจับชุดได้ไส้อิ๋วของปะถังซัมจั๋งค่ะ ป๊าด ลงทุนสั่งซื้อชุดเลย ปะโท ปะโท บ่ธรรมดาเด้อ้าย ลงทุนเพื่อน้องสาว <laughs> งานนี้ โอ้ย โพดแล้วพี่มังกร เพิ่นเฮ็ดเพื่อสิเตรียมงานวันเกิดน้องธิดาลาวค่ะ สั่งชุดเลย แต่ว่ายายได้ชุดนางยักษ์เด้ ยายสิไปสั่งใส่ชุด บ่ยากดอกยาย สิ้นยายก็มีอยู่
มันบ่ได้จังซั่นเด้นางยักษ์น่ะ
ว้าย เขาก็นุ่งผ้าถุงเป็น ไม่ใช่ เป็นสิ้นเป็นชุดเด้อล่ะ แล้วก็มีสบาย มีผ้านุ่ง เดี๋ยวยักษ์แนวใด สิให้ยายไปหาชุด
มันก็เป็นยักษ์แบบนี้
ยักษ์อีหยัง
เราดูนะ
ตัวยักษ์อีหยังยังสิไปให้ยักษ์ไง ยักษ์ยากปานนั้นนะ
นางยักษ์
ฮะ
เนี่ย
ใส่
ใส่เครื่องประดับหัวครับแม่
ใส่ เนี่ย แบบนี้เลยติ เออ นี่ก็บ่ได้ยากเดิล่ะ สิ้นก็มีอยู่ ป๊าด ยักษ์ไหนสิมานุ่งงามแท้ ใส่เบิ่งดู โอ้ อันยักษ์นี่ยักษ์เอิ้นยักษ์ขีตัวนี้ เขี้ยวก็บ่มีเนาะ ยักษ์ขี ยักษ์งาม ยักษ์ใจดีตัวนี้ ยักษ์ขี
มันยักษ์อีหยังดี
อันยักษ์ นี่นะ ที่นี่นี่ เออ พี่แล้วเพีย รุ่นนี้ก็ต้องโหดๆ เพีย
สิเอาแบบนี้เลยติ
โอ้ย อย่าเอาปานนั้นท้อ อยากอายคน
เอาเย็นๆ เลยเนี่ย
หาใส่เขี้ยวได้อยู่ดอก <laughs> แต่ว่าผมยาวถึงขนาดนี้ แต่ทรงผม
บ่ได้ บ่ได้ มันต้องแต่งครบชุดเลย ว่าผมยาวหนูลอนให้ก็ได้
อย่าให้ยายเอาทรงผมคักปานนี้เถิด มันงามโพดว่ะ
หาให้ก่อน โอ้ยเนาะ
ไหนอะ โอ้ ยักษ์เนี่ยมาผู้งามจ้ะนี่ ปะโท ปะโท คันยักษ์นี่งามโพดนี่ แม่ บ่เอา บ่เอา บ่ตลก บ่เอา ยายต้อง
เดี๋ยวว่าสิบ่ได้ชนะแล้ว
เออ ยายสิบ่ได้รางวัล ยายต้องเอายักษ์ที่บ่สวยบ่งาม เป็นยักษ์ขี้ร้ายๆ ยักษ์ขี้ร้ายๆ ใจร้ายๆ อย่างน้อยตัวยังสิได้ ยักษ์งามปานนั้น โอ้ย มันบ่สม
หนูซื้อผมลอนมาให้
ยายมันต้องเอายักษ์ที่ขี้ร้ายๆ เป็นนางยักษ์ที่ ว้าย ยักษ์อีหลีแน่แม่เนาะ อันนั้นยักษ์ปลอมดอกเว้ย ยักษ์ใจดี ยักษ์งามปานนั้น ผู้งามปานนั้น ต้องเอานางยักษ์ขี้นี่ตัวมาให้ยาย อันนางยักษ์งามปานนั้นบ่ได้ดอก
หาดูก่อนนะ
เพิ่นกินข้าวกันบ่กินพร้อมหมู่เพิ่นกินข้าวจี่แล้วเพิ่นบ่ทันได้หิวบัดนี้เพิ่นหิวซั้นแล้วเพิ่นก็เลยมากินอีกรอบใหม่ค่ะ
หนูให้พ่อกับแม่กินก่อนหนูกินน้ำหลังก็ได้
ยามกินก็กินพร้อมกันล่ะลูกมันยังบ่ได้นั่นมีกับข้าวน้อยๆเราก็กินพร้อมกันให้มันแล้วไปตั่ว มันยังบ่ได้แบ่งหน้าแบ่งหลังคันแบ่งหลายวันหลายมัน
หนูเห็นมันเต็มแล้วหนูก็เลยมากินแล้ว
แบ่งหลายเที่ยหลายทีหลายมันก็เหลือน้อยตั่ว มีน้อยๆกินนำกันตั่ว มีเท่าใดก็กินนำกันตั่ว
โอเครู้แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นยังไง
เป็นจั่งใดให้ยายเป็นยักษ์แบบใด
ยักษ์เมื่อกี้แบบที่แค่เย็นๆนะ
ใส่ เออนั่นล่ะยายสิหาแขวมาใส่อยู่
ผมด้วย ง่วงช่างกันเนี่ย
อันนั้นเกิบเจ้าของนี่ไปทางใดน่ะบัดนี้จั่งใส่ไปตะพึดตะพือแต่เกิบผู้อื่นนี่
หนูเริ่มบังหนูคิดว่ามันเป็นของหนู
เอ้ยมื้อนั้นยายไปผาแดงยายบ่ได้เกิบเจ้าของเดะได้เกิบผู้ใดบุไปเพราะว่าเกิบยายหาบ่เห็น
<laughs>
ล้มเจเละอยู่ก็ใส่ไป
หนูสั่งชุดนางยักษ์ให้นะ ไม่เดี๋ยวลองหาดูก่อน
บ่ไปซื้อตลาดนี่แขวปลอมบ่ได้ยากเดะ เขามีขายอยู่ร้านขายของเล่นเด็กน้อยแขวใหญ่ๆ
ผมผู้เฒ่า
หาวิกมาใส่ก็ได้ผมวิกมันบ่ยากดอก เป็นวิกปึกซึกเลยนั่นตั่ว วิกยาวๆผมฟูๆจักหน่อย
วิกผมนางยักษ์ นี่ไงนี่ไง
ไหนๆพู้นน่ะค่ะเพิ่นสิหาวิกนางยักษ์ให้ยาย
มีเอาแบบหนึ่งแต่ไม่เอาอันนี้
โอ๊ยอันนี้บ่งามอันนี้มันบ่คือวิกนางยักษ์ดอกมันคือวิกของอัน
งอปลา
อิหยังล่ะเงาะป่า
อันใดล่ะ ดูสิหาดูสิหาจังนะ
โอ๊ยมีแต่ยักษ์งามๆบาด
อันนี้ 0 บาท
มีแต่นางยักษ์งามๆผมจั่งใดสิไปงามปานนั้นยักษ์
อันนี้มันเลือกสีได้นะคะ
ยักษ์นี่สิไปทันสมัยคักแท้วะหัวแดงก็มีบัดนี้
เอาบ่ล่ะ เอาสีดำเนาะ นี่ไงครับ
สิมาเอาหัวแดงจั่งใดยักษ์จั่งใดสิมาสิหัวแดงจักว่า เออนั่นหัวดำๆมึงซั้นคืออยู่นั่น
ส่งฟรีนะคะ เอาไหม
บ่อันละจักบาทล่ะ
ดูก่อน
อย่าให้ลงทุนคักหลายเห็นว่าก็ได้ห่าบ่ได้รางวัลแล้วมันสิบ่มีเงินจ่ายค่าของ ตอนซ้อนบ่พี่น้อง เพิ่นอยากให้ยายเฮ็ดงานจัดงานวันเกิดนำเพิ่นแล้วเพิ่นอยากให้ยายเป็นหยังเพิ่นก็สิ ให้ยายว่ายายจับฉลากได้ยักษ์
99
เพิ่นเลยอยากให้ยายเป็นยักษ์ที่ต้องเป็นตลกตลกว่าซั่นว่า
มัน
เท่าไหร่นะ
0.01 เท่าไหร่คะ
มันเจ็บปลายทางไหมล่ะ
ไม่ค่ะส่งฟรี
ไม่ มันคือมันเจ็บปลายทางไหมราคาสินค้า ยุพี่ละตา ปูซื้อเขา เบิ่งคนที่ไปไต่ปูเนี่ย
การเก็บ เงินปลายทางคืนฟรีภายใน7 วันยกเลิกสินค้า อะไร
ทางนี้คือหนองน้ำนะในสระเฮาค่ะพี่น้อง น้ำบกหลายแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นสูบหดสวนเนาะค่ะเนาะ ตาเพิ่นหดสวนหดแตงหมดสองสุดที่สองแล้วค่ะ เข้าสุดที่สองแล้ว น้ำก็เลยบกแห้งจักหน่อย แต่ก็บ่เคยบกหมดหรอกค่ะ น้ำอยู่ในสระนี่ น้ำสิข้างล่างมันสิผุดขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเคยบกลงไปจนว่าฮอดประมาณ2 เมตรค่ะ แต่ว่าน้ำก็ยังเลิกคือเก่าล่ะค่ะบ่หมดนะคะ น้ำมีใส่
พี่นุ่นก็ไปหาซื้อตลาดดีกว่ามันจะไม่ทันใจ
โอ้ยอีกตั้งหลายวันลูก ทันอยู่
เราซื้อตลาดดีกว่าเนาะ ใช่เดี๋ยวลุงคะ
อันหยัง
ในวันเกิดของหนูน่ะ เราจะไปรักแต่งตัวในห้องกันจะมีแม่เจี๊ยบ
เหรอ บ่
ติดพี่ เราจะไปแล้วก็
<laughs> มันออกมาคือสิเป็นตาจากหัวกว่าหมู่เนาะ
ยายรุน
เออ
ยายรุนแล้วก็ยายบุญ
ผู้สิบ่แต่งยาก
แล้วก็หนูจะไปแต่งในห้องแค่นี้เรา
ผู้ที่แต่งบ่ยากมีตาหวัง มีพี่ปรารถนา แล้วก็มีอันไอคิว มีพี่เม ผู้แต่งบ่ยากหมู่เด้นี่เพราะว่าบ่ได้แต่งหยังเลย เพียงแต่ว่า จังตาหวังเป็นคุณครูแม่นบ่ล่ะก็บ่ได้แต่งตัวพี่ปรารถนาเป็นนักกีฬา ก็แค่เอาอันใส่ชุดนักมวยหรือว่าใส่ชุดอิหยังก็ได้ไอคิวนี่ใส่ชุดเพย์บอยใส่ชุดผู้บ่าวเพย์บอยก็ใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวรองเท้า พี่เมก็ผู้บ่าวลูกทุ่งใส่เสื้อลายกางเกงมอด ใส่หมวกซื่อๆซ้ำนี่แต่ว่าผู้อื่นนี่ต้องแต่งเด้บาดนี้
เรานะถ้าอยากให้ตลกจะไปแต่งคนจะไปแต่งแค่นี้กันในห้อง
บัดทีนี้ยังพวกตาไหมกับอินเดียแดงนี่บัดนี้ต้องเขียนหน้าเขียนตา
แต่ไม่มีข้างนอกนี่แหละ
<laughs> โอ้แต่ละคนเบิ่งภาพแล้วคือสิเป็นตาอยากหัวแฮง แต่ว่าผู้ที่เป็นตาเลียตนคือศิษย์พี่พ่อเคแหม
เราจะเอาสิพี่
นางกวักใหญ่แหม
เดี๋ยวหนูจะไปเก็บห้องนั้นถ้าหนูมาจากลาว แล้ว
โอ้ยอย่ามาขี้คุยเจ็บบ่ทันดอกมื้อวันที่15เธอมาฮอดวันที่16มื้องานแล้ว
ก็สามีปูเฮ็ดเลยเหรอ
โอ้ก็เดินนำกันนำมาทุกคนนี่ล่ะเฮ็ดแบบม่วนๆโอ้ยตลกตลกคือเก่ามันก็มีแต่ไทยเจ้าของเบิ่งกันอยู่นี่แหละ
มัน จะไม่ตลก
มันสิเป็นอีหยังไปแต่งอยู่นี่แหละให้หมู่เห็นนำเจ้าของเห็นนำอันใดบ่ดีก็ให้หมู่ได้เสริมได้เติมซอยกันตัวเนาะ
เวลาหนูก็จะเอาไปแต่งในห้องนะ
นั่นแล้ว แต่งนำกันนี่แหล้วสิไปแต่งหยังยาก
มันสิบ่เซอร์เพย
บ่สิมาเซอร์ไพรส์หยังอยู่นี่ เสื้อเผยบ่เสื้อเผยก็อยู่นี่คือเก่า
ต้องเสื้อดิ
โอ้ยเสื้อก็ซ้ำนั่นล่ะลูกบัดหามาอยู่พี่น้ำกันเพิ่นยังเสื้อคัก
ใครทำห้าง
ห้างอะไรห้างตรงนั้นนะพี่มังกร
ขึ้นไปมันหักไหมคะ
บ่ขึ้นไปนั่งได้สบายพุ่นแล้วห้างเพิ่น
ก็ดีเลย
เตรียมการค่ะธิดาลาวเพิ่นเตรียมการสิให้ยายแต่งตัวนางยักษ์สิมีการฮอดสร้างวิกผมให้ยายค่ะ เป็นนางยักษ์สวยๆบ่ได้ต้อง
แต่หนูบ่สร้างว่าหนูสร้างบ่เป็น ตาสวัสดีค่ะ ตากินข้าวมาหรือยัง
ท่านได้ต้มท่านได้ถึงเวลาดอก
ตากินข้าวมาหรือยัง
<coughs>
ตากินข้าวหรือยังคะ
ไม่ถามตาจันค่ะป่านนี้หนูน่ะตาเรากินแล้วแต่เช้าตาจันเดี๋ยวธิดาลาวไปจัดการตา ดังไฟไว้แล้วล่ะ ไฟติดไว้อยู่
วันเกิดหนูใครจะมาบ้างคะ
จักเลี้ยวจักสิมาหยัง
คุณลุงธนพงษ์จะมาไหมเนี่ย
ยังไม่รู้เลย คุณลุงทำงานอยู่ไกลนะ ไม่รู้จะมาได้ไหม
ก็ลุงว่าจะขับเครื่องบินมาเลย
โอ้คักเนาะที่บอกคุณลุงขับเครื่องบินปะนะคะตานายเนาะธิดาลาว เอานี่แหละค่ะกองไฟเฮามื้อนี้ดับแล้ว กองไฟยามมื้อแลงยามมันไล่มันหนาวเนาะก็ดังไฟหม้องนี้นั่งอ้อมกองไฟกันค่ะ
นั่งอ้อมกันสิละ
เอาเดี๋ยวพากันปรึกษากันต่อค่ะ หาชุดต่อค่ะ